สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาทศนิยมกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยเนาะ ตัวอย่างแรกนะคะ เขาบอกว่าปอยซื้อผ้ามา สามจุดห้า เมตร ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เขาอยากรู้ว่าผ้าราคาเมตรละเท่าใด เราก็ต้องนำราคาที่เราซื้อมาหารด้วยความยาวของผ้าถูกไหมคะ อ่า ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเนาะ โจทย์เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างเอ่ยเด็กๆ เขาบอกว่าปอยซื้อผ้า สามจุดห้า เมตร ถูกไหมคะ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ดังนั้นเราเนี่ยจะหาว่าผ้าราคาเมตรละเท่าไหร่ เราก็นำราคาก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หารด้วยความยาวผ้าทั้งหมดที่เราซื้อมาก็คือ สามจุดห้า ถูกไหมคะ อ่า ทีนี้การหารทศนิยมยังจำกันได้ไหมเอ่ย ในคาบที่แล้วที่ครูสอนเนาะ สามจุดห้า เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนนับ ถูกไหมคะ โดยการคูณด้วย สิบ ถูกไหม ทั้งเศษและส่วน ทำไมถึงต้องคูณด้วย สิบ นะ เพราะว่า สามจุดห้า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง เราก็ต้องคูณด้วย สิบ ถูกไหมคะ ถ้าตัวส่วนเนี่ยเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เราก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย สาม ตำแหน่งคูณด้วย หนึ่งพัน ถูกไหม อ่า ทีนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ สามจุดห้า คูณ สิบ เราก็ต้องเลื่อนจุดไปทางขวา หนึ่ง ครั้งก็จะกลายเป็น สามสิบห้า นั่นเอง และเราก็นำ สามสิบห้า ไปหาร หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ตามปกติเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ สามสิบห้า คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ ศูนย์ ถูกไหม และเราก็ดึง ศูนย์ ลงมา สามสิบห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ศูนย์ ลบ ศูนย์ กลายเป็น ศูนย์ ก็แปลว่ามันสิ้นสุดการหารแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าราคาผ้าเนี่ยราคาเมตรละสี่สิบ บาท ถูกไหม อ่า เราก็ตอบเลยนะคะว่า สี่สิบ บาทแบบนี้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าเนาะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขาบอกว่าสุดามีที่ดิน ยี่สิบหกจุดหก ไร่ค่ะ ใช้ทำสวนไปแล้วเนี่ย สิบเอ็ด ไร่ แล้วที่เหลือแบ่งเป็นแปลงไว้สำหรับปลูกผักนะคะ แปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ เขาอยากรู้ว่าเราจะแบ่งได้ทั้งหมดเนี่ยกี่แปลง อ่า เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเนาะ เขาบอกว่าสุดามีที่ดิน ยี่สิบหกจุดหก ไร่ ถูกไหมคะ ใช้ทำสวนไปแล้ว สิบเอ็ด ไร่ ดังนั้นเราจะเหลือที่ดินเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ เราก็นำที่ดินทั้งหมดลบด้วยที่ดินที่ใช้ทำสวน ถูกไหมคะ ลบออกมาแล้วได้เป็น สิบห้าจุดหก ไร่นั่นเอง อ่า อันนี้ก็คือเหลือที่ดินเท่านี้เนาะ ทีนี้เขาบอกว่า นำที่ดินที่เหลือนะคะ ไปแบ่งเป็นแปลงไว้สำหรับปลูกผักนะคะ แปลงละ หนึ่งจุดสอง ไร่ ถ้าเราอยากรู้ว่าได้กี่แปลงเนี่ย เราก็นำที่ดินที่เหลือมาหารด้วยที่เราจะแบ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดสอง ไร่ ถูกไหมอ่า ทีนี้การหารเราก็ต้องเปลี่ยน หนึ่งจุดสอง ให้เป็นจำนวนนับก่อน โดยการคูณ สิบ ถูกไหม ทั้งเศษและส่วน เพราะว่า หนึ่งจุดสอง เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งเราก็ต้องคูณ สิบ นะคะ ทั้งเศษและส่วนแบบนี้เนาะ การที่เราคูณ สิบ เราก็ต้องเลื่อนจุดไปทางขวา หนึ่ง ครั้ง จาก สิบห้าจุดหก กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถูกไหมคะ หนึ่งจุดสอง ก็จะได้เป็น สิบสอง นั่นเอง และเราก็นำ สิบสอง ไปหาร หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้เลย สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบห้าลบสิบสอง ได้เป็น สาม และเราก็ดึง หก ลงมากลายเป็น สามสิบหก สิบสอง คูณ สาม ได้ สามสิบหก ถูกไหมคะ สามสิบหก ลบ สามสิบหก เหลือ ศูนย์ ก็แปลว่าเป็นสิ้นสุดการหารแล้ว ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าสุดาแบ่งที่ดินไว้สำหรับปลูกผักได้ เท่าไหร่เอ่ย สิบสาม แปลงนะคะ แบ่งได้ทั้งหมดเนี่ย สิบสาม แปลงเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่โอเคอยู่เนาะ เรายังมองภาพออกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งกันดูดีกว่าเนาะ โจทย์ข้อต่อมานะคะ เขาบอกว่าพินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวด ขวดละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร แล้วขายต่อเนี่ยในราคาขวดละ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ถ้าขายหมดเนี่ยพินได้เงินกี่บาท อ่า ทีนี้จากการวิเคราะห์โจทย์คร่าวๆ เราก็ต้องหาว่าพินเนี่ยแบ่งใส่ขวดแล้วได้กี่ขวด ถูกไหมคะ เมื่อเรารู้จำนวนขวดแล้ว เราก็นำมาคูณกับราคาขวด ถูกไหม เราก็จะรู้แล้วว่าพินเนี่ยได้เงินทั้งหมดกี่บาทเนาะ อ่ะ ทีนี้อันดับแรกเราต้องหาก่อนว่าได้กี่ขวด ถูกไหม โจทย์เนี่ยเขาบอกเรามาว่าพินมีน้ำส้ม เก้าสิบเอ็ด ลิตร ถูกไหมคะ แบ่งใส่ขวดขวดละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร ดังนั้นเราก็ต้องนำ เก้าสิบเอ็ด มาหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดสามห้า ถูกไหมคะเด็กๆ เพื่อที่เราจะได้รู้เนาะว่าได้กี่ขวดเนาะ อ่ะ ทีนี้การหารเหมือนเดิมเลย เราต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดสามห้า ให้เป็นจำนวนนับโดยการคูณด้วย หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ อ่ะ คูณด้วย หนึ่งร้อย ทั้งเศษและส่วนแบบนี้ เก้าสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อย ได้เป็น เก้าพันหนึ่งร้อย ถูกไหมคะ ศูนย์จุดสามห้า คูณ หนึ่งร้อย แปลว่าเราต้องเลื่อนจุดไปทางขวา สองครั้ง ถูกไหม หนึ่ง สอง แปลว่าจุดคูณต้องอยู่หลังเลข ห้า ก็เลยกลายเป็น สามสิบห้า นั่นเอง และเราก็นำ สามสิบห้า ไปหาร เก้าพันหนึ่งร้อย ได้เลยค่ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบ สามสิบห้า คูณสองได้ เจ็ดสิบ เก้าสิบเอ็ด ลบ เจ็ดสิบ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะ และเราก็ดึงศูนย์ลงมากลายเป็น สองร้อยสิบ สามสิบห้า คูณหก ได้ สองร้อยสิบ พอดีเลย ลบกันออกมาแล้วเหลือ ศูนย์ และเราก็ดึงศูนย์ตัวสุดท้ายลงมานะคะ สามสิบห้า คูณศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ ก็แปลว่าสิ้นสุดการหารเท่านี้แล้วเนาะ ดังนั้นเราตอบได้เลยค่ะ ว่าพิมพ์เนี่ยจะแบ่งน้ำส้มใส่ขวดนะคะ ได้กี่ขวดเอ่ย สองร้อยหกสิบ ขวดนะคะ อ่า ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกต่ออีกว่าเขานะคะนำขวดเนี่ยมาขายต่อในราคาขวดละ สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราขายได้กี่บาท เราก็ต้องนำจำนวนน้ำส้มที่เราแบ่งใส่ขวดเนี่ยมาคูณกับราคาขวดถูกไหมคะ อ่า ทีนี้การคูณทศนิยมเด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย การคูณทศนิยมนะคะ เด็กๆต้องดูว่าตัวที่นำมาคูณกันเนี่ย ตัวเลขที่นำมาคูณกันนะคะ ผลรวมของทศนิยมเป็นเท่าใดเนาะ อย่างอันนี้ สองร้อยหกสิบ ทศนิยมก็คือ ศูนย์ ถูกไหมคะ ก็คือไม่มีทศนิยมเนาะ อ่ะ แต่ทีนี้ สิบสี่จุดห้าศูนย์ เป็นทศนิยม สองตำแหน่ง ถูกไหม สองร้อยหกสิบ เป็นศูนย์ตำแหน่ง ถูกไหม ศูนย์ตำแหน่งบวกสองตำแหน่งกลายเป็นสองตำแหน่ง ถูกไหม ดังนั้นคำตอบนะคะที่คูณออกมาเนี่ย เราต้องตอบให้อยู่ในรูปทศนิยม สองตำแหน่งนั่นเองเนาะ แต่ทีนี้หลักการคูณก็คือเราสามารถนำตัวเลขมาคูณกันได้เลย โดยไม่ต้องคิดถึงจุดทศนิยม โอเคไหม อย่าง สิบสี่จุดห้าศูนย์ เนี่ย เราก็แปลงออกมาได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้เลยนะคะ แล้วก็คูณด้วย สองร้อยหกสิบ ได้เลย คูณปกติเลยนะคะ อ่า ทีนี้เรานำมาคูณกันเนาะ หลักหน่วยเนี่ยเป็นศูนย์ถูกไหมคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ ดังนั้นครูก็ยกเว้นไว้สำหรับตัวเลขศูนย์ตัวนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ครูเปลี่ยนมาเป็นหกตรงนี้เลยนะคะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกคูณห้าได้สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสอง ถูกไหมคะ อ่า หกหนึ่งหก หกคูณสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดนะคะ อ่า ทีนี้ตัวที่สองเนี่ย เราก็คือจะนำตัวสองไปคูณ ถูกไหม ทีนี้สองหลักนี้ว่าง ถูกไหมคะ ครูก็ใส่ศูนย์รอไว้ก่อนเนาะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณสี่ แปด บวกอีกหนึ่งเป็นเก้า สองคูณหนึ่งได้สอง โอเคไหมคะ อ่า คูณหมดแล้วเนาะ เราก็นำมาบวกกันได้เป็น ศูนย์ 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 ตรงนี้เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองเป็นสามโอเคไหมอ่าทีนี้คำตอบของเราเนี่ยได้เท่านี้ถูกไหมคะแต่ทีนี้เราเนี่ยต้องตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งดังนั้นจุดทศนิยมของครูต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าผลบวกของทศนิยมของสองร้อยหกสิบกับ สิบสี่จุดห้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นสองตำแหน่งถูกไหมดังนั้นคำตอบที่เราคูณกันออกมาเนี่ยเราต้องตอบให้อยู่ในรูปทศนิยมสองตำแหน่งโอเคไหมคะอ่าทีนี้เราก็ตอบได้เลยว่าพินเนี่ยได้เงินทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองโอเคไหมคะอ่าเด็กๆเด็กๆทำการหารได้อย่าลืมการคูณด้วยนะคะโอเคไหมอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ